สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับเฟรม MG เมกาชัยพฤกษ์นะคะ วันนี้เฟรมก็อยู่กับเจ้า MG4 รุ่น D 2025 นะคะ วันนี้นะคะเฟรมมีแคมเปญพิเศษอยากมาบอกกับทางคุณลูกค้ามากๆเลยค่ะ ว่าเจ้ารถคันนี้นะคะ เดิมราคาอยู่ที่ 79,900 บาทนะคะ เราไม่ขายแล้วนะคะ ตอนนี้เราเหลือที่ 569,900 บาทค่ะ MG4D 2025 นะคะ คันนี้นะคะ แบตเตอรี่นะคะอยู่ที่ 49 กิโลวัตต์นะคะ ชาร์จ 1 ครั้งวิ่งได้ 423 กิโลค่ะ แรงม้านะคะอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิด 250 นิวตันนะคะ และ MG4 นะคะ เป็นรถ Nebula Platform นะคะ ที่เป็นรถไฟฟ้าโดยเฉพาะ MG4 นะคะ ด้านหน้าของเขาจะมาพร้อมกับไฟหน้านะคะ ที่เป็น LED มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ และด้านหน้าที่เป็นสีดำมีช่องระบายจะเรียกว่า Adaptive Grille นะคะ และที่สำคัญเรานะคะได้มีการตกแต่งฝากระโปรงให้นะคะ สีดำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ MG4 มาพร้อมกับล้อขนาด 17 นะคะ เป็นล้อแม็กแล้วก็พร้อมฝาครอบทำให้ประหยัดไฟมากยิ่งขึ้นค่ะ ซีรีส์ยาง 215/50 R17 ค่ะ กระจกมองข้างสีดำตัดกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้าง เปิดปิดได้แบบอัตโนมัติค่ะ ประตูนะคะมาพร้อมกับปุ่มกดตัว smart key สามารถปลดล็อกรถผ่านปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ เราได้มีการแถมกันสาดนะคะ ให้กับทางคุณลูกค้าด้วยนะคะ ส่วนด้านท้ายรถนะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลัง twin aero wing แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ ยังไม่พอค่ะ MG4 รุ่น D นะคะ มีสปอยเลอร์ ducktail นะคะ ตรงนี้สีดำตัดกับตัวสีรถนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ MG4 โครเมียมและพิเศษใต้ล่างโลโก้จะเป็นกล้องถอยนะคะ ให้สำหรับรถรุ่นนี้นะคะ เซ็นเซอร์มีทั้งหมด 4 จุดนะคะ ภายใน MG4 2025 เป็นสีดำ มาพร้อมกับวัสดุ soft touch หน้าจอแสดงผลการขับขี่ 7 นิ้ว หน้าจอแสดง Entertainment เบาะปรับคนขับที่เป็นระบบไฟฟ้า เกียร์เป็นแบบหมุน เป็นเกียร์ไฟฟ้ามาพร้อม auto brake hold และเบรกมือไฟฟ้าค่ะ และเฟรมก็มีโปรโมชั่นนะคะ มาบอกกับทางคุณลูกค้านะคะ โปรโมชั่นของเฟรมนะคะ ดาวน์น้อยนะคะ หรือจะเลือกผ่อนดอกเบี้ยพิเศษนะคะ สามารถทักเข้ามาคุยได้นะคะ เพจ MG เมกาชัยพฤกษ์นะคะ เรามีที่ปรึกษาการขายนะคะ คอยให้คำปรึกษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านไฟแนนซ์นะคะ หรือจะเป็นเกี่ยวกับสเปครถนะคะ คุณลูกค้าสามารถทักเข้ามาในเพจได้เลยนะคะ MG4 รุ่น D 2025 ดาวน์น้อยผ่อนสบาย หรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ แถมฟรีชุดแต่งรอบคันนะคะทักเข้ามาได้เลยนะคะ หรือโทรเข้ามาที่เบอร์ 02-591-9855 นะคะ หรืออยากให้เฟรมดูแลนะคะ เบอร์ 0930931055 ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ